สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยวันนี้เรามาแบกเพื่อนเวลหนึ่งในโลกมาถึงเราก็ไปลงดันกันแล้วค่อยไปปั๊มเวลนะครับทุกคนวันนี้ พาเพื่อนไปลงดันก่อน ขอตัดคลิปไปตอนที่ลงดันจบเลยแล้วกันไป พอลงดันจบแล้วไม่รู้ว่าใครเสกบอสแอดมินจังหวะนี้เราก็ไปลุมกระทืบกับเขาเผื่อจะได้โยรุจิ๋วกันบ้าง ไปกันเลยเอากระตุกรู้สึกค้างค้างนี่ต้องใช้สูตรจังหวะนี้ไปไปไปลุมกระทืบไม่รู้ว่าจะตายก่อนหรือเปล่า เราน่าจะตายบอสไม่ทันตายหรอกนี่นี่โอ้โดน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 ทั้งคนทั้งบอสโอ้โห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 จะมี damage พอหรือเปล่าวะโอ้โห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 ตายจนได้โอ้โหบอสใกล้ตายกันแล้วนะครับไปเลย ตอนนี้บอสก็ใกล้ตายกันแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ลุมกระทืบมานานมากจังหวะนี้เอาแล้วครับจังหวะนี้เอาเลยเอาเลยลุมกระทืบมันลุมกระทืบมันจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ไปเลยไปเลยโอ้โหติดติดติดอะไรวะอ้าวบอสหายอีกแล้วหาไม่เจอนะครับทุกคนเอาจังหวะนี้ผมหาบอสไม่เจอเอาเอาจังหวะนี้ผมหาบอสก่อนทุกคนไปไปพุ่งไปโอ้โหตายแล้วไม่ได้โยรุจิ๋วอ่ะโอ้ได้แต่หมวกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปช่วยเพื่อนปั๊มเวลก่อนนะเพื่อนเราก็มาแล้วจังหวะนี้ผมเปิด ที พี บอกเพื่อนเลยแล้วกันนะครับให้เพื่อนเราสุ่มไปเร็วเร็วเร็วเพื่อนจะจบคลิปแล้วเร็วสุ่มเร็วโอเคแล้วเราก็ปรับตายเลยอ้าวไม่ตายเอาเอาอีกรอบโอเคตายแล้วจังหวะนี้เพื่อนก็เลือกอัพรัวๆเราก็ไปดูเพื่อนเราแอคกันเลยไปกันเลยหาเพื่อนอยู่ไหนว่าไม่หายโอ้อยู่ตรงนี้นี่นี่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยบายไปแล้วนะทุกคน